วัสดีค่ะทุกคน จะบอกว่าฝากรายการ เจ๊คิมกินรอบวงด้วยนะคะ เพราะว่าเล่าหมดเปลือกแบบ ไม่สนดามงดราม่าเลยทั้งสิ้นพูดเลย บอกหมดเปลือกในที่นี้คือ ทุกเรื่องจริงๆที่ ชาวเน็ตเขาสืบและอยากรู้ แต่วันนี้เจ้าตัวนั้นได้มานั่งพูดเองแล้วนะคะ จะได้จบปัญหาทุกอย่างดราม่าใดๆนะคะ พี่ชาคุยกับคนนู้นพี่ชาคุยกับคนนี้เดี๋ยวได้รู้ค่ะนะคะ ไม่เกินใจ ความจริงบอกความจริงก็ต้อง รับให้ได้กับความเป็นจริงในการใช้ชีวิตของคนอื่น ไม่ได้โกรธใครแต่แค่บอกไว้ก่อนเฉยๆ No ไม่ได้ driving นะ มีพี่เอก driving พี่เอก Miss Grand driver of Miss Grand เรามาพูดดักไปก่อน <laughs> แอบกลัว แอบกลัวแต่ก็เชิด เฮ้ยคิดถึงวิลเลียมเหมือนกัน I miss you so much จ้า วิลเลียมคือเพื่อนผู้ชายเป็นบอดี้การ์ดของเราตอนมัธยม I said that if my program come out of พี่คิม Jennifer Kim, you guys have to open your heart and don't make any drama because it's my real life and you guys have to kind of accept it, kind of, yeah. พูดดักไว้แล้วใช่ เราจริงใจไง จริงใจกับแฟนคลับ เพราะฉะนั้น อยากรู้อะไรก็จะบอก ตรงๆไปเลยใช่ แต่สิ่งที่เล่าไปในรายการมันก็คืออดีตนะ บอกไว้ก่อน อ๋อ มีร้องเพลงด้วยกับพี่เจนนิเฟอร์คิม ไม่รู้ว่า เพราะไหม ไม่รู้ว่าในรายการอ่ะ มันจะเพราะไหมเหมือนที่อัดอ่ะ ตอนออกอ่ะ
อ๋อ ใช่แต่ว่าลองไอ้นี่หลายรอบอยู่
เขาซ้อมค่ะ
ซ้อมไงก็แบบว่าซ้อมแบบจะได้เทปมาให้ดีที่สุดไง
ไม่แต่เสียงที่เราได้ยิน ใน
ก็จะเป็นเสียงเดียว
โทรศัพท์หรือที่อัดอะกับเสียงที่มันจะออกไปเป็นเสียงเดียวกันปะ
เสียงเดียวกัน
อ่ะถ้างั้นก็รอฟังแพ้ใจ
น่าจะ แต่เราฟังแบบเต็มๆเพราะว่ามันมีลูกเล่น
โอ้โหทุกคน ไม่พูดแต่ไปรอดู ไอเลียมคิดอุย คิดถึงว่ามึงลืมกูแล้วมั้งเนี่ย คิดถึงพี่สาวคิดถึงจ้าอยากไปแต่ง หน้าเคกับอิงหลอดมาสิมีอีเวนต์คู่ด้วยนะเร็วๆนี้ฝากติดตามกันด้วยนะคะมาเจอกันได้ มาหากันได้สบายดีสปป.ลาววันนี้เปิดร้านไหมไม่ค่ะไม่เปิดค่ะ พรุ่งนี้เปิดร้านไหมพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ว่างคิดว่าอาจจะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงในทวิตเตอร์นะ จะเป็นแฟนคลับเราต้องรับให้ได้ว่าเราไม่ใช่คนตอแหลไม่ใช่คนโกหกเพราะฉะนั้น ทำใจให้แข็งเข้าไว้ คิดถึงคิดถึงจ้าเหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อย ออกจะสนุกด้วยซ้ำแต่ว่ารายการถ่ายเย็นมากเพราะว่าเขาถ่าย2เทป เราเป็นเทปที่2แล้วก็นั่งกินนั่งชิลนั่งคุยกับแม่คิมเมื่อกี้กับพี่ๆเขาอะไรเงี้ย ด้วยความรู้เยอะแยะในวงการบันเทิงเข้าใจคำว่าวงการบันเทิงอ่ะเนาะไหม หลายๆเรื่องอะไรเงี้ย ทานข้าวเยอะมากในรายการเขาเอามาให้แล้วมันต้องกินอ่ะเข้าใจปะมันต้องกิน ได้เจอพี่ฟ้าไหมไม่ได้เจอ วันนี้เจอจ้วนไหมไม่ได้เจอไม่ได้เจอใครเลยวันนี้ แต่ว่ากินในรายการเยอะแล้วจะไม่กินแล้วอิ่มมาก แต่ทุกคนจะไปแล้วเพราะว่าจะถึงคอนโดแล้วนะคะไว้เจอกันนะ บ้าบุยนะไว้เจอกันนะเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ไปหาหมอ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเปิดอ้ายเพใกล้มาก กลัว คิดถึงแฟนไหมไม่มีแฟนนะสิทำไงอะ
เกิดคอนโดเนาะ
ไปถึงคอนโดแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันฝันดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปป่วนในทวิตเตอร์โอเคไหม ไปแล้ว